วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับผมแฮ่เจ้เสียงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นอนตากพัดลมไง <laughs> เมื่อคืน โอเคครับนี่ครับ วันที่สามแล้วนะฮะ ก็ที่เราต้องมาดูแลมันแล้วก็มารดน้ำให้มันนะฮะ ทุกๆวันอังคาร ผมก็จะมาให้อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะบำรุงราก <laughs> บำรุงใบบำรุงดินนะครับ ส่วนปุ๋ยดิเอาไว้จะถึงเดือนหน้าก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับทำยังไงครับผมนี่ครับ ตักจากขันไป นะฮะ เอาไปรดน้ำ โอ้ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยครับ น้ำไปไหนหมด หือ แล้วเราจะรดยังไงนี้ <laughs> ไม่มีน้ำ โอ้ต้องรอแปดโมงเก้าโมงเลยเด้ถ้าอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะมันพอตักได้ไหมเนี่ย อืมโอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมรดน้ำต้นไม้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็ยังรดไม่ได้นะครับ ต้องรอสักประมาณสายๆกว่านี้กันนะฮะแปดโมง ให้แดดมันออกมาก่อนนะฮะ เออ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีนะครับต้องรอแปดโมงก่อนนะฮะ เพราะน้ำมันไม่มีนะครับตอนนี้ โซลาร์เซลล์เนี่ยครับข้อเสียของโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำเก็บไว้ เราก็ต้องรอระหว่างรอทำอะไรครับ ก็ไปดูแมลงสิครับ เดินเช็คเป็นต้นๆไป นะฮะ ทุกๆอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมา ตัดใบตัดแต่งอะไรมันออกนะฮะทุกๆหนึ่งอาทิตย์ก็คือทุกวันอังคารนั่นแหละ เพราะว่าเราตัดถี่เกินไปมันก็ไม่ดีนะ มาหาดูมีเพี้ยไหม มีเพี้ยไหมเอ่ย ดูหมดเลยนะฮะ ดูรอบๆมันเลย ยังไม่ได้ทำ น้ำยา น้ำยาไล่แมลงนะฮะ น้ำยาไล่แมลงก็ก็คือไอ้มะกรูดได้มาแล้ว แต่ยังไม่ได้ถังใส่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหาดูถังใส่อยู่นะฮะ <coughs> อือ อือหือ ใบเป็นราขาวเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวรอข้างหน้า ตึ๊ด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  โอเค เดี๋ยวจะตัดไป จนถึงบักต้นส้มโอเลยนะฮะ ระหว่างนี้ก็ ดูความสวยงามไปก่อนนะครับ สวยงามตรงไหนวะนี่ เมื่อกี้นี่ผมบี้แมลงไปนะฮะ แล้วมันไปโดนยอดมันนะครับ <laughs> ยอดมันหลุดออกมาเลย เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้เราเจอแมลงเราก็ต้องฆ่ามันทิ้งนะครับ แมลง แล้วพวกนี้มันจะไปขี้ไปเยี่ยวตรงใบของเรานะครับ ทำให้ใบเราเป็นโรคนะฮะ นี่เริ่มแทงยอดออกมาใหม่แล้ว ดูดิเนี่ยเพิ่งแทงออกมาใหม่โดนแมลง แซะอีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้มดหรือเปล่านี่ น่าจะมดนะฮะ หาอะไรดูทีละใบ ต่อไปก็จะถึงคิวอ่าพุทราฮือ โอ้โหทำไมพุทราเป็นอย่างเงี้ยวะ เอ๊ะเหมือนดินตรงนี้มีปัญหานะฮะ จริงๆ เนี่ยครับ เอ๊ะ อาการมันคล้ายๆโดนยานะฮะ เฮ้ย เมื่อวานเนี่ยยัง สวยอยู่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย คือ มันเป็นอย่างนี้มา กี่ต้นแล้ววะพุทรา สองต้นแล้วนะ นี่ครับ ทำไมต้นอื่นถึงไม่ค่อยมีปัญหาแล้วผมก็ไม่เข้าใจ จะเป็นเฉพาะไอ้ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เราพ่นพ่นยาเขาเรียกว่าฆ่าไม้ครับ อืม มันอาจจะเป็นผลพวงหรือเปล่านะครับ ตรงบริเวณแถวนี้ ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหม มันมีสารเจือปนหรือเปล่า <coughs> ผมว่าตรงตรงดินตรงนี้น่าจะ เมื่อวานก็ให้น้ำอย่างพอดีนะ พอเหมาะพอดี เนี่ย ต้นอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ มันจะมีปัญหาอยู่ไม่กี่ต้น อาการอย่างนี้มันเหมือนกับว่า น่าจะเกิดเกี่ยวกับตรงที่ดินนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าอาทิตย์หน้ามันยังไม่รอดเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ นะฮะ คือเมื่อวานต้นนี้สวยมาก ดูวันนี้นะฮะ ต้องยังไงก็ต้องพ่นยาครับ เมียนไม่ไหวฮะ โอ้โห แม่งล่อซะแบบ พุนหมดเลยนะฮะ อุตส่าห์ไว้ชีวิต พวกแมลงกระจิบกระจ้อย อย่าให้กูเจอพวกมึงนะ <coughs> มันกัดซะแบบว่า โอ้โห ไอตัวแดกนี่คือตัวพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะนี่ เห็นไหมครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวซูมกล้องให้ก่อน กล้องโฟกัสเดี๋ยวเฮ้ย โฟกัส โฟกัส โฟกัสแน่ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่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 เห็นไหม นี่ นี่ ต้นเหตุมัน ต้นเหตุของมัน นี่ส้มโอนะครับ ส้มโอก็ <coughs> ทนทานแข็งแรงดีนะครับ ทนดีทนดี แต่พุทรานี่มันไม่น่าจะรอดนะผมว่านะ แต่ส้มโอนี่ วันแรกนี่ใบใบกากกว่านี้อีกนะ ผมพยายามเล็มตัดทิ้ง อันนี้คือวันที่สามแล้วนะครับ ส้มโอนี่ใบค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละ สวยสวยอยู่นะฮะ ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าพุทราไม่ขึ้นจริงๆ ผมก็ว่าจะลงเป็นพวกฝรั่งส้มโอ น่าจะง่ายกว่า คือมันมีอยู่สองอย่างนะ ที่ผมสันนิษฐานนี่ แต่ถ้ามันเป็นเพราะดินนะฮะ ก็แปลว่าพุทราน่าจะเป็นโรค หรือว่าป่วย ป่วยดิน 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 งงไหม งงไหม ป่วยดินก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าปุ๋ยที่ผมใส่ไปก็ได้นะฮะ แต่ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวนะ จะเป็นเพราะแมงไหม ก็อาจจะมีส่วนก็ได้ เพราะว่าไอใบปักส้มโอเนี่ยมันฉุนอยู่นะครับ นี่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 ไอจักกะจั่นตัวนี้อย่าให้มันได้อยู่นะฮะ อื้อโอ้โหไม่ได้นะฮะ โอ้มันตายแล้วเหรอ คือไอแมงจักกะจั่นนี่เวลามันเห็นไหม มันล่อฆ่าไปแล้วนะฮะ นี่ครับ เออ เฮ้ยไม่ใช่จักจั่นอันนี้ผึ้ง โหตากูมองไงเป็นจักจั่น นะนึกว่าจักจั่น คือจักจั่นเนี่ยผมไปดูในช่องช่องหนึ่งเขาบอกว่า เคี่ยวทุยเคี่ยวเข้ามา ขี้กับเยี่ยวมันนะฮะ มันทำให้ต้นไม้เรามันมีความมันแผลบแผลบพลาวๆนะฮะ คือเอาแบบไม่ดีนั่นแหละ พูดอะไรของผมไม่รู้ตอนนี้ก็รวนๆนะฮะ เพราะว่า มันยังเช้าอยู่ไงสมองยังไม่ตื่นนะฮะ มันยังไม่ตื่นนะฮะตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ยังนะฮะแล้วจะพูดเหน่อทำไมนี่ โอเคครับกลับมาพูดปกติแล้วนะครับ หาดูก่อนมีแมงอะไรไหม พยายามปัดนั่นนั่นนั่น เมื่อวานผมเจอแมลงวันมันมาไข่ไว้ นะฮะ น่าจะแถวพุทราพุทราอะไรก็พุทราพุทราบอกอะไรอะไรก็กู นะฮะ เกาะต้นไหนอะไรไม่ได้ก็กูก็กูผมว่าไม่น่าเกี่ยวที่มดเห็นไหม อืม มดนี่ก็หากินพวกซากศพพวกแมลงนะครับ หรือไม่ก็พวกแต่ใบไม้ผมไม่แน่ใจนะว่ามดกินได้หรือเปล่านะฮะนี่นี่เห็นไหม เริ่มแทงช่อใหม่ออกมา มันอยู่ที่อะไรวะ แมงไปกินใบอย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันต้องมีแมลงกลางคืนแมลงชนิดกลางคืนชนิดหนึ่งชนิดใดชนิดหนึ่งนั่นแหละ ที่มันเข้ามาลักล่อนะฮะทำลายใบของผม เดี๋ยวไม่แน่ คืนนี้อาจจะต้องมาลองดูก่อนนะครับ สักบึดอะสักดึกๆอะเนี่ยเพราะดูดิครับ ผมยังหาสาเหตุไม่ได้นะ นี่ใบที่ผมตัด มันก็ยังสวยดี แต่ทำไมใบที่อยู่ตรงต้นมันเป็นอย่างนี้วะ อืม เสี่ยงกับการตายสูงนะถ้าอย่างนี้ อืม หรือตอนหรือตอนเขาฝังเขา ฝังปิดไอ้นั่นไปหรือเปล่า ก็ไม่น่านะดูดินกันนะ อืม เอาเป็นว่าต้องรอดูผลไปก่อนสักประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเห็นผลนะครับว่ามันเกิดจากอะไร อืม สักอาทิตย์หนึ่งก่อน เดี๋ยวผมขอไปหาสาเหตุมันก่อน นะครับ เนี่ย คือมันเริ่มลามต้นสู่ต้นแล้ว ไอ้ต้นข้างหลังนี่คือแบบไม่เหลือชิ้นดีเลย นะฮะ นี่มันเป็นเพราะว่าที่เราเผาไปหรือเปล่าว่าก็ไม่น่าเกี่ยวนะ ผมว่าต้องดูตอนกลางคืนเท่านั้น กลางคืนมันน่าจะมีแมลง ชนิดใดชนิดหนึ่งนั่นแหละ อืม เดี๋ยวนะมันมีต้นหนึ่งที่มีแมงมุมอยู่นะ แมลงมุม อันนี้ผมตัดทิ้งไว้เยอะเลยนะฮะ นี่ตอนนี้เริ่มแทงยอดแทงดอกอะไรขึ้นมาแล้ว แมลงมุมอยู่ต้นไหนแล้ว อื้อหือ แมงมุม ทำไมมึงไม่ทำหน้าที่เลยวะ ฮะ แมงมุมมีไหนแล้ว ทำไมมึงไม่ทำหน้าที่เลยวะ มึงปล่อยให้พวกมันลงแมลงมาเกาะ ใบไม้ก็ได้ยังไง เดี๋ยวหาแมงมุมก่อน อยู่ต้นไหนวะเนี่ย แต่ไม่เจอเพี้ยนะครับ เจอแต่ผึ้ง หาไม่เจอว่ะ แมงมุมไปไหนแล้ววะ นี่นี่ก็กำลัง แทงไอ้นี่ใหม่มา เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแวบๆ ไปไหนละ โอเค นี่ เออ มี Mark ทู มาแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดู Mark วัน ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ไหม ไอ้เจ้า Mark วัน ส่วนใครมีแมลงฮะ อยู่แถว ทุย ส่วนใครมีแมลงมุมนะครับ แมงมุม แถวบุรีรัมย์บอกผมได้นะฮะ ผมจะไปจับมาปล่อยไว้ที่สวนนะครับ เอ๊ะ แมงมุมอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ แต่เท่าที่สังเกตนี่คือแถบต้นแรกเนี่ย ใบ จะเป็น ลาครับ ลาขาว แถวสองก็มีปะปางเป็นบางต้น ก่อนนะ อีอะไรนี่ อื้อหือ ต้องเด็ดทิ้งครับ น้ำค้างเหรอ น่าจะใช่นะฮะ หนึ่งครับไหนๆตรงนี้ก็ขาดแล้ว เด็ดทิ้งไป จริงๆต้องใช้มีดตัดนะครับ ห้ามใช้มือนะ เพราะมือเราสกปรกนะครับ โอเค เอาเป็นว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ใครที่อยากให้กำลังใจก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไงเรามาช่วยกันหาสาเหตุนะครับ ใครที่รู้สาเหตุก็ช่วยบอกผมทีว่าทำไมพุทราของผม ใบมันถึงเละอย่างนี้นะฮะ ไงก็ขอบคุณครับ ตาดาวนะครับผมตาของผมนี่ ตอนนี้กำลังทำท่ออยู่นะฮะ นี่ช่างประจำ สวนเรานะฮะ ต่อกาว
ท่อ เดินสายน้ำหยด
ครับ
ปลูกส้มโอพุทราน้อยหนา
นี่นะครับ แปลงลงเรียบร้อยแล้ว สวยงามเลยครับ ทีนี้ อันนี้แดดกำลังจะมาแล้ว อันนี้ก็ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมทั้งหมดครับผมตาดาว อันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทั้งหมด
โอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
เออเกือบจะเป็นความจริงแล้ว
ครับ โอเคครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไรผมขาย
ครับ เดี๋ยวไงก็กดติดตามไว้นะฮะ
อุดหนุนด้วยนะ
อุดหนุนด้วยนะครับผม โอเคครับ ไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ใครอยากสนับสนุนก็ทักมาหลังไมค์ได้นะครับ
เยี่ยม
เยี่ยมโอเคนะครับ นี่เอามาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวฉีดนะครับ นี่กล้องมันกลับด้านหรือเปล่านะ อันนี้ หนึ่งนะฮะ โอ้ ผมจะเอาสายออกยังไงวะเนี่ย ข้างเราถนัด เราถนัดด้านนี้ด้วยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ อื้อ จะออกยังไง เดี๋ยวนะ อึส เอาออกไปได้ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเดินฉีดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ทุลักทุเลมากครับตอนนี้นะฮะ มา ผมหัวร้อนกับพวกแมลงมากๆนะครับ ตอนนี้ ได้เวลาเรา ฉีด เนี่ยละมึง เฮ้ย อยู่ๆเลย ไอ้พวกแมลงผีบ้า เดินฉีดแล้วนะฮะตอนนี้ ใช้แบบคันโยกเอานะฮะ เน้นออกกำลังกายไว้ก่อนนะครับ โยกต่อก่อน อึด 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 นี่ถุงมือผมนะฮะ ใช้ไม่ได้แล้วครับ เน่าแล้วครับ ดูดิ ฉีดปุ๊บแมลงร่วงหมด เป็นไงล่ะมึง <laughs> เสร็จกู พวกศัตรูพืชทั้งหลาย นี่ข้ามากำราบพวกเองแล้ว ดูเลยฮะ มันล่อซะแบบว่า ผมนี่หัวร้อนเลยนะ <laughs> โอ้ย ตรงนี้ลมมาว่ะ ต้องถอยหลังฉีดแล้ว เนี่ยแหละฮะ ต้นนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนทำเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะฮะ มันลำบากครับถือกล้องไปด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเดินฉีดเรียบร้อยแล้ว เออ สบายใจขึ้นนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูผลนะครับ สัก สามสี่ วันนะฮะ ว่าใบผมจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า อืม ก็คือเราจำไว้ว่าเรามาฉีดวันพฤหัสเนาะ ผมก็จะได้ จัดโปรแกรมใหม่ว่าทุกวันพฤหัสเนี้ยเราต้อง อ่ามาฉีดมาพ่นดูแลมันอย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่ผมก็ตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ ฮ่านี่ ฮ่าฮ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึง นะครับเนื่องจากว่าผมมาหัวร้อนเพราะว่าไอ้พวกแมลงทั้งหลายนี่แหละ ไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็มารอดูมารอลุ้นกันว่ามาตามเชียร์ผมนะฮะว่า ผมจะประสบความสำเร็จกับการทำเกษตรมือใหม่อย่างนี้ไหม <laughs> ไงก็คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพตัวผมก็ขออภัยเพียงที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมไปแล้วครับบ๊าย